เจาะลูกหนังคืนนี้เราแวะไป preview กันที่เกมคู่ไฮไลท์ของยูโรปาลีกคืนนี้นะครับ จะลงสนามไม่ดึกมากครับเที่ยงคืน สี่สิบห้า กาลาตาซารายเปิดบ้านเจอสเปอร์นี่เป็นเกมนัดที่สี่ของรอบลีกเฟสนะครับกาลาตาซารายนั้นผลงานดีในลีกตัวเองครับตุรกีซุปเปอร์ลีกนั้นนำเป็นจ่าฝูงสบายๆฟอร์มแทบจะ perfect เลยสิบนัดชนะเก้าเสมอนัดเดียวนะครับแล้วก็ไม่แพ้ใครส่วนยูโรปาลีกภาพรวมและผลงานใช้ได้ครับก็ตอนนี้เก็บได้เจ็ดคะแนนก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มแปดอันดับแรกที่จะมีโอกาสได้ลุ้นเข้ารอบสิบหกทีมนะครับตัวผู้เล่นอยู่ในสถานการณ์ที่ดีมากๆครับมาในสภาพแบบ full team ครับประตูจะเป็นเฟร์นันโดมุสเลล่าแผงเกมรับจะมีเดวิดซอนซันเชสจะได้กลับมาเจอกับสเปอร์ทีมเก่านะครับจับคู่กับอับดุลคาริมบาดักซี่แล้วก็แผงกลางมีทั้งลูคัสตอเรล่ากาเบรียลซาร่าครับตัวรุกใช้เป็นบาริสยูมาสดริสเมอร์เทนยูนุสอักกุลแล้วก็หน้าเป้าเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนด้วย ส่วนฝั่งของสเปอร์ผลงานในพรีเมียร์ลีกก็ถือว่าค่อยๆดีขึ้นมานะครับตอนนี้อยู่อันดับเจ็ดของลีกก็ไม่ได้ห่างจากพื้นที่แชมเปี้ยนลีกมากนักฟอร์มนัดล่าสุดก็เรียกความมั่นใจมาได้เยอะครับเปิดบ้านถล่มแอสตันวิลล่ามา สี่หนึ่ง แต่ว่าเจอปัญหาตัวเจ็บโดยเฉพาะเกมรับคู่เซนเตอร์ตัวหลักทั้งมิกกี้ฟานเดอร์เฟนแล้วก็คริสเตียนโรเมโรเจ็บทั้งคู่นะครับแล้วก็ไหนจะมีริชาร์ลิซอนหรือรวมไปถึงวิลสันโอเดแบร์ก็ยังเจ็บอยู่ คืนนี้ประตูจะใช้เป็นวิคาริโอครับแล้วก็คู่เซนเตอร์บังคับให้ต้องใช้คู่ระหว่างดรากูชินจับคู่กับเบนเดวิสแผงกลางจะส่งโรดริโกเบนทันคูครับเล่นร่วมกับพวก ตัวดาวรุ่งอย่างลูคัสเบิร์กวาลแล้วก็เป็นโอกาสของเจมส์เมดิสันอีกคนหนึ่งด้วยส่วนเกมรุกนะครับชุดยูโรปาลีกก็จะเน้นไปที่ติโมแวร์เนอร์ไมกี้มัวแล้วก็หน้าเป้าโดมินิกโซลันกีโดยรวมแล้วเมื่อเล่นถ้วยนี้สำหรับสเปอร์นั้นก็เลือกที่จะพักตัวหลักและเปิดโอกาสให้ผู้เล่นสำรองลงสนามนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวสำคัญอย่างซอนเฮงมินที่สภาพร่างกายยังไม่สมบูรณ์ก็เข้าใจว่าน่าจะถูกพักไว้เป็นตัวสำรองเท่านั้นในขณะเดียวกันกาลาตาซารายนั้นขุมกำลังตัวเด่นๆมีอีกเพียบนะครับตัวที่พร้อมจะลงมาเปลี่ยนเกมมีทั้งเกมรุกอย่างโมโรอิคาดี้ครับบิชชี่บัสชัวยี่ทางฮาคิมซีเยกและก็รวมไปถึงโรลันสไลด้วยเพราะฉะนั้นเจ้าบ้านอยู่ในช่วง top form แล้วก็บรรยากาศ กองเชียร์ของกาลาตาซารายนั้นดุดันอยู่แล้วนะครับเกมนี้ การที่จัดเต็มมากกว่าครับจะเป็นเจ้าบ้านครับกาลาตาซารายเอาชนะสเปอร์ไปได้ครับ